ไก่ขยานไก่ขยานนะดีเพิ่นเบิ่งอ่ะพิตยาน
เขาหันสิย้านมึงฮะ
โอ้ลืม <laughs> ลืมตัวเลยนอนสมมุติว่านี่เป็นกระทงนี่ถือดิล่ะ
ไป
ถือติล่ะ
ถือนำกันนี่นะเออย่างไว้สิ
ก็เพื่อสิย่างถือหยังก็ถือเป็น
สมมุติว่านี่เป็นน้ำเด้อนี่เด้อสมมุติว่าเป็นน้ำนี่เออนั่งลงมานี่ปล่อยเนาะนี่อธิษฐานเหมือนกันมันเด้อขอให้ข่อยกับสาวไก่ฮักกันไปดนๆเด้อสาธุเออสบายดี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้องบ่สิผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีมเกาล้านเด้อมื้อนี้นะพี่น้องหลายคนก็ขอมาเนาะติดตามเทรนในคอมเมนต์ว่าเอาสาวไก่กับสาวเหมามาถ่ายอีกแหน่เพิ่นว่ามื้อนี้สาวไก่สาวเหมาก็ได้มาเนาะทุกคนเนาะมาดินน้ำเก่าอีกแล้วมื้อนี้ก็
เสียงยามคืนเนาะ เอาติ๊บข้าวติ๊บข้าวมามาติ๊บข้าวนะ
สาวไก่มาดินน้ำเนาะทุกคนก็บ่มีหยังสิให้เพิ่นเนาะกินก็เลยว่าจัดเมนูซอยจุให้เพิ่นซะนี่
เอามาใกล้ๆเจอกันยัง
เห็นบ่ นี่ตับสดๆเนาะซีนสดๆโอ้ยคนก็สดอีกสดอยู่บ่ <laughs> สดสดเบาดีมนี่เนาะสด
ทั้งโสดทั้งโสดเขาว่า
ทั้งสดทั้งโสดอีกโอ้ยจะแม่นมาโฮมอยู่กับ Bao Deam เบิดนี่เนาะมีไผมัก Bao Deam เนี่ยว่าว่ามียิ่ง สามสี่ แสนคนอยู่ในเมืองปากเซนี่นะประชากรนี่ฮึ
หึฮอด
มาเรื่องนี้เป็นยังที่ว่าข้างทางเอาเอา
เอามาเลยเนาะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมาตีว่าสกุล
เอาก่อนเอาก่อน
มานั่งพี่นะโอ้ยญาติพี่ซัง
ไอ้โกนมานางผิดตี้
เออมานั่งพี่
เอาก่อน เดี๋ยวผมเบิ่งให้
ป่านนั้นแฟกคู่เว้ย
มามาสบายดีเด้อพี่น้อง
มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้อง
ซอยจุกับเหลาขาวอะไรวะ
ข้าวแรงข้าวแรง
เบิ่งสิฟ้า
เดี๋ยวฝากก่อนเดี๋ยวฝากก่อน
อิหยัง
ขาเสื้อก็เต้สิกินดิบเนาะ
ซอยจุต้องมีหยัง
ใส่จูต้องมีเหล้าขาวก่อนเนาะขา
ของแกมเนาะ
ข้าวเหนียวนะมาบ่เบาได้ยายห่างเพิ่นก็ว่า
เสื้อพี่น้อง เอาเงินจะ เงินจะทิ้นจะทานกันเนาะเอ
ยินแล้วเพิ่นเมาแล้ว
อ
เหมาหนึ่ง
เพราะมีปีกแนวเลยพี่น้องเอาบ่ได้เฮ็ดเองมื้อนี้
เอาเนาะให้ซ้ำเมาเสนอก่อนซะ
เมื่อย
<laughs> ป้ากินแห้ง
ว่าเพิ่ง
มันก็หลายโพด
ไอดีมรถสิมอมขอจัง
เออมีนะ
เดี๋ยวเปล่า
เพิ่งอากอยกับบ่มาเนาะทุกคนเพิ่นขาแฟนเพิ่นติดแฟนแห้งช่วงนี้จึงบ่ได้ไปไสมา
ไอดีม สองคนตี้
เออสองคน
ไสเนาะบ่ได้ไปนำ
ไอดีมสอง
กับสองมัน
เบาดีมเลย
คนตี้สองคนมันหลายเลย
หลายโพด
ใช้เจียวตา
บ่แหล้ว
ไผสิไปกินหลาย
โอ้
บ่
บ่
จอกเดียวบ่เป็นหยังหรอกแต่กินเบียร์ก็ยังบ่เคยหลายเนาะ
ขออนุญาต
บ่ <laughs>
เรากับเบียร์มันต่างกัน
อยู่ใช้เจียวตาเพิ่น
นี่เด้
นี่เด้เจ้าตับ
อืมเอาขึ้นมานี่เอ่อ
เขาสิตั้งฉายาว่าสาวเหมาขี้เหล้า
บ่ต้องขาเสื้อเพิ่นเด้อพี่น้องไผอยากกินข้าวแซ่บเนาะ
แจ่ว พ่อ
ข่อยเอาหน่อยกว่านี้เด้อ
เออแซ่บ
บ่ขออนุญาต
เอาหน่อยก่อนนะบ่
ให้เจ้าถิ่นเจ้าทาง
หาจะได้สิได้เมาว่าซั่น
โอ้ย
จะได้สิได้ม่อมจะได้
นี่สิเอ้ย
จะกินหน่อยเดียวจะก็เมื่อเฮือนไหลแน่เนาะ
อืม
ไปจะได้ซะเมา โอ้ยน้ำมากินก็บ่มีให้ซ้ำมันนี่
อืมไอเดียมให้ขอยดำ
เป็นจังไดรสชาติ
เอาสักไก่หน่อยหนึ่งเนาะจะได้เมา
เราเข้าเมืองลาวเนี่ย
สิมาเฮือนบ่ไหลคือมื้อก่อนอี
สุดยอดเลย
บ่แม่นนะบ่หยอก
เอาเบิ่งเอาเบิ่งฮะ เอาซิมซิมแล้วครับแล้วก็ซิมตอนเอา
เอาเอามานี่
เอาเฮ็ด
บ่บอกหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้อง
ว่ายายห่างพี่น้องเอ้ย
สำหรับเบาลีมเลยยัด
<laughs> บ้าเฮินที่ตัวหยัด
เบาโอ้ยังเบาสักคนเบาสักคนบ่ทันขาเสือคนเนาะ ขาเสือก่อนก่อนสิกินของดิบ
ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตกิน ไผกินบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนำเด้
มา มาเด้อเหล่าข้าว
อ
แก่แก่ยังว่าแก่ข้าว
แก่ข้าว
แก่ข้าวแก่ข้าว
แก่ข้าว
อันนี้เลย สังเกตเบิ่งลองกินเหล้าก่อนแล้วมากินของดิบนี่กินได้หลายดี
แม่น
มันขาวอ่ะ
กินข้าวยังแซ่บแบบกินเหล้าเห็นบ่ผู้เฒ่าเพิ่นกอกข้าวกี่แบบเพิ่นบองอะนะยายีเจ็บบอกเจ็บแอวเพิ่นน่ะนะ
อ่า
เพิ่นว่ากอกเหล้าคนที่จังกินข้าวแซ่บ
เออแม่น
ก็แม่นของเขาดีแหละ
ของดี
แม่นนั่นดีเคยพ้อมาแล้ว
เอ้าเขาลองยังวะลองขี้เข็บกับลองงูเห่าบ่
อื
อืม
ที่ว่าแฮวว่า
ม เด้อน้ำหลูกน้ำดานนี่เด้
ดีเจ็บแอวเด้
เอ
อห่างให้มีเบิดสุผู้ทุกคนเด้อ
่อ
อืมค่อยขอกันเลยเด้อ
อืม
อย่าพาพาหมักแตงนี่ก็
เอา จะหน่อยจังดิ้นอีกเนาะ ดิ้นหลายจะหน่อยสิเมื่อบ่ได้
อ่ะเด้อคำหน่อยเด้อ
เอาตับไปแล้วข่อย
อ้าว
สิยาวเลยนะ
อืม
เดี๋ยวก็เช็ดจอ
พอสดๆเพียวๆมาหนึ่งอืม
เอากินดิบนำบ่ได้สิเอากินสุกก็เด้อ
อืม
เอาไหมซาไก่ไหม
ถ้าได้เจียวตับ เอาได้ไก่
อืม
อืมแมงวันนี่ก็จะแม่นเนาะฝูงบินต่ำนี่เว้ย จักมาทางไหนนะ
แม่น แซ่บบ่ แซ่บบ่ซาไก่
แซ่บ
มันสิลงมาเลย
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาดิบๆเบิ่งหั่นบาดหนึ่ง
เอาเบิ้งหัน
เอาเบิ่งหั่นเอาเบิ่งหั่น
หมอขอสิพัดอะไรฮะ
อุ้ย
นี่มาเอาขนาดมัน
อืม
เอาเนาะ
นี่มาเอาขนาด
เอาคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อสาวไก่ว่ะ
แม่จะวะ
ตับหวาน
ไอ้เกิน
อืม
อืมแต่สีหวานเนาะ
อืม
แต่สีหวานเด้โอ้ย
โอ้ย
แต่สีหวานเด้
ป่ามาคนมาสกุลกับป่อนซะเมาเลยติ
อืม
<laughs>
เป็นจังได
อืม
เป็นจังได
อืม เอ้าหมักมาละบาน
ขมแล้วค่ะ
อ๋อกินแบบมหาเนาะ
ๆเชื่ออยู่ป่ะ
เจียวนี่ใช่ปะ อืมคนอะไรวะ
เคยกินจักเทื่อน่ะ บ่
ก็เคยกินอยู่
เคยกินตลอดบ่ซอยจุ
กับบ่
บ่กำลังเคยกิน
ปานใด
กำลังเคยกินมั้ย
เป็นช่วง
เป็นจั่งใด
แซ่บบ่
รสชาติ
เป็นจั่งใดรสชาติ เอ้า แซ่บบ่หรือว่าจะจั่งใด
บ่
พอได้
พอไหลอยู่สไกลว่าพอไหลอยู่เนาะปกติเพิ่นบ่ค่อยกินดิบ
ว่าเพิ่งคืออาบน้ำเพิ่งแต่ว่า
บัดกินเลือดแป้งก็ยังกินดิบ
มันมีเสียจือเนาะ
สาวไก่กับสาวเมาหายไปไสว่าหลายมื้อวะ
อืม
ข้อยเมืออยู่บ้าน
เมื่อบ้านบ่สาวไก่ไปไปไสเจ้า
เมือบ้านแม่น
ข้อยว่า ไปจอเบิ่งสวนกาแฟ
โอ้ จะมีสวนกาแฟบ่
มี
แสดงว่าสิฮอดยามเก็บกาแฟแล้วติเนี่ย บ่หรือว่าจั่งใดยามใดเขาเก็บ
ฮอดแล้วเด้ยามนี้แหละ
ฮอดยามแล้วบ่เนี่ย
แม่นใช่ป่ะ
ยามนี้แหล้ว
บ่ต้องการคนงานเขายังไปเก็บช่วยบ่
ต้องการต้อง ต้องบ่ต้องการคนงานแต่ว่าต้องการ ลูกเขย
ฮะ ต้องการลูกเขยบ่แม่ต้องการลูกเขยไปเก็บกาแฟช่วยบ่
เข้าท่าแล้วเฮ้ย
แม่น
สงสัยงานนี้สิได้ไปอยู่ปากช่องเลยเด้นี่เนาะ
อากาศดีเลยค่ะ
สาวเหมาเด้บ่ไปเก็บกาแฟช่วยได้บ่สาวไก่
เฮ้ยปะ มีแผนการว่าสิไปอุบล ว่าสิไปส่งเครื่อง
เป็นหยัง อือ
ก็เลยว่าบ่ได้ไป
เรื่องหยัง
เครื่องแบบ
ช่วงขามประเทศเลยวันนี้
ส่งข้ามประเทศเลย
โอ้ ส่งเครื่อง
แบบเลามาแต่เมืองนอกแล้วสิฝากไปให้ย่าอยู่ต่างประเทศ
โอ้
ว่าสิฝากนำเลาหั้นนะ บัดนี้มาว่าสิก็เลยว่าเออฝากฝากนำยนต์เอา
คลิปนี้เฮามากินแบบหยังเนาะแบบธรรมดาธรรมศาสตร์
อืม
<laughs> พาสาวกินซอยจุ สาวลาว
สาวไก่สาวเมามาหลิ้นนำเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ นี่แหละต้อนรับเพิ่นด้วยซอยจุซะ
จ่มอยู่ได้ว่า อู้ บ่ได้เห็นหน้าอ้ายดีมโดนแล้ว
ลืมเราแล้ว
ลืมแล้วบ่จ๊ะ
บ่ลืมหรอกยังคือเก่านี่เนาะ ยังฮักไก่คือเก่าหั้นแหละ
โอ๊ย
ถึงว่าสิมีผู้สาวมาเข้าคลิปหลายคนเนาะ แต่ว่าก็ ในใจก็มีแต่สาวไก่คือเก่าหั้นนะ ก็ดี
คือบ่คบกัน ก็แล้วไป
บ่
ข้อยกับสาวไก่บ่
อืม
เลาบ่คบกับข้อยติ เลาว่าข้อยหลายใจ
เจ้าก็พิสูจน์ติเนาะแบบพิสูจน์ให้เห็น
ข้อยบ่ได้หลายใจข้อยก็ใจเดียวนี่แหละ
หลาย
อากาศ
แต่
คนบ่
ความเกิด
<laughs>
ข้อยโสดข้อยโสดเด้ข้อยก็แบบว่าก็มีคนล้มเนาะเจ้าก็ยังมีคนล้มคือกันแม่นบ่ก็มีแม่นบ่
ลองกินเนี่ยจับมา
คนล้มเนาะแต่ว่าคนที่ถูกใจกับคนที่เข้าใจนี่มันหายากเลย
ข้อยบ่กล้ากินไอ้คน
ลองเบิ่งดู
มันสิเป็นจั่งใด
แม่นบ่ไก่
มันโอ้ยแซ่บนะ
แม่น
อันแต่ว่าเจ้าถูกใจข้อยอีหลีเดะ
กินเบียร์
อิหยัง
เพราะข้อยเสียเปรียบเว้ย
เสียเปรียบหยัง
เสียเปรียบแล้วข้อยรักเจ้าฝ่ายเดียวเจ้าบ่ได้รักข้อยกลับคืนซ้ำ มันเสียเปรียบข้อยเด้อ
พยายามแหน่แหละคันหากก็ได้เป่า
เนาะสกลเนาะ
แม่นเนาะ
เอาเด้อคำ
รักเขาข้างเดียวเสียเปรียบอีหลีเว้ยบ่แฟร์กันเลยเจ้าเฮ็ดแบบนี้มันบ่แฟร์กับข้อยไก่ มันบ่แฟร์อีหลีใด
เจ้ารู้ได้จั่งใด
เอ้าข้อยรักเจ้ามีเจ้าบ่รักข้อยคืน
เจ้ารู้ได้จั่งใดว่าข้อยบ่รักเจ้า
บ่ว่าจะรักข้อยบ่ได้
บานเนาะตับเนาะ
อืมแซ่บเนี่ย
ตับบานเนาะ
เขาสิมาตับบาน
บ่แม่น บ่แม่นข้าวหวานกัน
เราไกลเราเขินนะ
สีนี่บานใช่เนาะ
ไปใช้สกุล
เบิ่งให้
เอ้า พี่น้องเอ้ย เอาเลยกินมันเบิดได้นี่
ให้ยอกแน่
แซ่บเนาะพี่น้องเนาะซอยจุ อืม
พลาดมือค่ะพลาดแบบคาบยังไงวะ
หรือว่า ขาดอีช่างไปวะ
อย่า
อย่า
เพราะว่าเราข้าวอีกเว้ย
เดี๋ยวจะคิดว่าเราข้าวอยู่
มันต้องเย็นอีกนะเพราะว่านี่มันเป็นอย่างอืดๆไปเนาะ
บดคำ เอาเจ้ามาเตรียมแบบมื้อย่านอย่าขามข่อย
เอากินบ่ได้ กินบ่ได้อี
หายให้บอกว่า
เอาน้อยหนึ่งซะเนาะ
ไอ้รีม ใจขอสั่น
เอาไก่ก่อนเนาะ
ใจก่อนใช่
เอาไก่ก่อนเนาะ
บ่ปฏิเสธนะนี่
ไปยังดอกเมาอ้ายสิดูแลเอง
แต่ว่าคันสำสำหรับเจ้าบ่ปฏิเสธเนาะ
ยุงสิบ่ให้ไต่ขี้ไคสิบ่ให้ตอม
แม่น
เอา
สิดูแลเอง คันเมาหั้นนะเมื่อบ่ได้ฮะ
เกี่ยวแม่นบ่
เกี่ยวนะ ขี่รถขี่ร่างเด้มันเนาะเมา
แม่นแล้ว
เบรกก็ยังบ่มี
เจ้าหน่อยไปรถล้มรถทางมาเสียจังได
มีหญิงมีหยาเลย
เออเป็นแม่หญิงแม่ยาเมื่อค่ำคืน
สามไอ้คำซีไปเนาะ
เมื่อแจ้งมันจึงแม่นแนว
ถึงจะนุ่ง
ว่าหยอกว่าหยอกเนาะพี่น้อง อ่า
อืม
สเปคด้วยว่ะกินเหล้าขาวนี่สเปค
อืม
คิดว่าน้ำได้ยังไง
เขาเลย
<laughs> ไอ้ดีมเบาๆเด้อข่อยอันนี้คอ
เขาคิดว่ามันเป็นน้ำ
เอาเบาๆเนาะ
โอเค
เอาเบาๆเด้อ
เหือออกเบิดละ
นี่มันคือคือมันสุกเลยตัวนี้เนาะ
เขาสิว่าเซาเมาขี้เหล้าแท้กินบ่ได้ก็บ่มีหน้าบ่ยื้อจังดีเนาะกินเหล้าขาวก็ได้
เนี่ยครับ
กลืนดึดกลืนดึดไปเด้อเขาว่า
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
มันสุกแล้วแม่นบ่
จะจะ
เหล้ามันบ่แห้งหั้นน่ะมันต้องแบบเทนเนสซีบ่ไปซั่นนะ
บ่
ฝากมาเด้อบ่
สุกบ่
สุกแล้ว
ฝากไว้
เขาเหลืออะไร แม่งงาม
ต้องเฮนเนสซีบ่เพิ่นว่าจั่งสิลงน็อกซะเมาได้เด้อไผสิว่ามาจีบเพิ่นต้องเอาเหล้าเฮนเนสซีมา
จึงสิลง
ขอแตง ขอแข็งแตงแตง
แตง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 
ดีดคอยังหลังแตร่งเลยเนาะคอแข็งแฮง
เด็กแถวบ้านไอ้กลนี่คอแข็งเบิดได
แม่นบ่
อืม
แม่นน้อยกว่าเนาะ
อ่าเออคือสาวเหมาเนาะกับบ่าวสกลเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันเนาะเพิ่นผู้ ทางสนะสมบูรณ์เนาะทางบ้านนาใน ส่งเขาประกวด
อ้ายน้องกัน
อ้ายน้องกัน
อ้ายน้องบ่อ้ายน้องแท้บ่
แม่น
อ้ายฮักบ่หรือน้องฮักอิหยังบ่หรือว่าแนวใด
อ้ายลูกป้า
อ้ายลูกป้าเอ
อืม
อ พี่น้องกันเนาะแสดงว่าเนาะ
แม่น
ดีแต่ข่อยกับสาวไก่มันพี่น้องกันเว้ยฮักกันได้
ก็เป็นคนฮักกันเนาะ
อืม
เนาะไก่เนาะ
เขาก็เป็นคนฮักกัน
ไก่เจ้าก็โสดกับข้อยก็ข้อยก็โสดเจ้าก็โสดเฮาก็มาเป็นแฟนกันวะ อันนี้เลย มันสิแบบว่ายื้อเวลาไปโดนมันยังบ่
เบิ่งไปก่อน เนาะ
ใจร้อนนะข้อยดิ
ฮ้อนแล้ววะเนี่ยอืมมากเลยจนเหือแตกอะ แซ่บแซ่บเหล้าขาวนี่
ลองอันไหน
อ่า ฮะ
น้ำน้ำน้ำยังว่าเขาเอิ้น
เราอันนั้นอังโกนล้างบาตร
<laughs> แม่นบ่
บ่หยอกหยอก บ่หยอก
แม่นบ่จัก
เหล้าเก้าสิบบ่
เราล้างบาตรซื่อๆมันก็แห้งแหน่เป็นธรรมดา
อืม
บ่หยอกบ่หยอกเด้อ
คือขาเสือไปเลยว่างั้น
อืมขาเสือในลำไส้
มันจะเนี่ยบ่ได้กินนี่ลงกัน
โอ้เหือสัตว์เด้เนาะ
มันแห้งของมันแห้ง ครับครับ
ทางเบาคำซีก็แม่นจักไปทางไรเนาะ
เนาะ
ไปงับ
ทันมา
งับจะขึ้นอยู่
ไปงับ
อืม
<laughs>
เนี่ย จะไปงับแล้วงับทุกมื้อทุกเว็นอยู่คำซีก็ได้
เอาแห้งมันใส่ปะ
จักเอาเหือเอาแห้งมาใส่
อืมคำใหญ่ๆจัง
เนาะ
เบิ่งเด้อ
ไปยังจำเนาะ
ลอก
เอามังไก่
อืมเอาเบิ่งไก่
อืม
เอาเบิ่ง
เอาเด้อ
เนาะ
เนาะ
สู้ๆ อืม
อืมเดี๋ยวนี้
อืม
ขออนุญาตเลยพอเลยขอโทษมาเนาะ จักหน่อยก่อน
พอโทรมาบ่
พอน้ำพอน้ำ
เอ้ย
สาวเมาพอโทรนำเลยเนาะตอนนี้
สถานที่ฮะก็อยู่ไสนี่ฮะ
พอหรือผู้บ่าวโทรนำเมื่อกี้
พอเราบอก
โอ้พอเนาะ
พอผู้ที่สอง
ถ้าผู้บ่าวคือบ่โทรนำ
เราบอกให้โอนเงินให้เรา
<laughs> แล้วบ่
จักหน่อยก่อนแดงๆก่อนตินะจะสิโอน
เป็นอะไรไกล
แซ่บบ่ไก่ แซ่บบ่
แปลกใหม่ดี
แซ่บบ่ บ่ทันได้เคยกินจักเทื่อได้ตับกับซี้น
ลองมือ
ลองตัวนี้มันแซ่บเลยมั้ง
ลองเบิ่งฮะ
ลักษณะแบบว่า
อืม ขออนุญาตเด้อ
คนใหญ่อีกแล้ว
ต้องพันตับนำใดซี้นพันเตอตับเลยก็
ได้ผัก บ่มีผักบ่พันบ่ เอาสิซะ
นี่เอา อืม
มื้อนี้ถือว่าพาผู้สาวมากินซอยจุ๊เนาะพี่น้อง
เอาสิเนาะ เด้อ
โอ้โหโห
เบิ่งอีแบบดิบๆโอ้
อืม
อ่า
ค่อยๆได้อีหละ
สองสาวพากินเนาะพี่น้องมื้อนี้พบกับรายการ
สองเจียวพากิน
สองเสี่ยวพากินเนาะ กินก็กินซอยจุ
เอาเบิ่งสาไก่เอาเบิ่ง เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเท่าแก้วเลย
เดี๋ยวป้อนนี่ดี
โอ้ย เพิ่นปล่อยนั่น
ป้อนสาไก่นี่ด
จักีตับจักหยังมันก็
เอ้าจะสิกินตอนไหนสิกินตับบ่ได้กินซี้น หรือว่าสิกินข่อย ฮะ
อืม
ต้องอะไรดีๆเลย
เฮ็ดต้องต้องเสยผมเสยหยังเนาะสิป้อนผู้สาวเนาะ
สิป้อนผู้สาวเด้ แม่นหึ
อ๋อ
อิหยัง
เอานี่เอา
เหมาะสมกันดีว่าสองคู่
เอาหยัง เอานี่บ่ เอานี่บ่หรือว่าเอานี่โอ้เอายอ
ยอเพิ่นมายอ พี่น้อง
อืม
อมก่อนเป่าเป่าก่อนเป่า
อืม กินคุ้นๆว่ะ
กินคุ้นเคยกับว่าเนาะ
กินคุ้นเคย
อุ้ย อืม
อืม
ว้าว
อื
อืม
มมัมมัมมัม
อืมเรียเอาซะบ่เนาะมันเดี๋ยวเนาะ
อืม
อ่า
ต้องหวานอยู่ดีเนาะ
หวานลิ้ม
เอาสินี่ที่บัดหนึ่ง
ความหักเขาบ่หรือว่าศีล หึ ความหักว่าหวานนี่หรือว่าศีล ศีลโอ้ย ดีใจเบิดเนาะคือว่าความหักเรา มันหวานคนละแบบแม่นบ่
คนละแบบกัน ความหักเรามันก็หวานแบบ บาง
ก็มีแต่ว่าครูลอยกระทง
เนี่ย
นี่ก็ใกล้สิออกพรรษาแล้ว
มันจักมื้อ
หลังจากว่าท่านมีครูลอยกระทงก็ ข้อยยินดีต้อนรับ
สาวว่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเออยี่สิบห้าชั่วโมงเลยซะ
เพิ่มเลยเนาะ
อืม
เกินเลย
ข้อยจะ
แต่ต้องจองไว้ก่อนเลยนะ จองเลย
จองเลย ขอจองเลยซั่นเด้อ
เออ
เดี๋ยวสิลง
จองเลยเด้อ
สิลงอักขระไว้ก่อนก็ซั่น
มีคนจองเหรอ
มานี่มือ
ไปถ่ายกับคนใหม่เยอะเนาะ
เบิ่งวิธี
เบิ่งได้มือบ่
จองเนาะ
เป็นหยัง
จองมันต้องเฮ็ดจั่งใดวะต้องมีแหวนด้วยเนาะสวมเข้าเนาะ
เออ เด็ดจะก่อนนะคะนี่ก็ไหวแล้ว
โอ้ย
ใครมีแหวนมา เอาไม่แต่ว่ากอกิอันนั้นเนาะเกี่ยวก้อยกันเนาะสัญญาเนาะสิไปลอยกระทงเหมือนกันเนาะ โอเค สาวไก่จะพาไปลอยกระทงเนาะ ฮอดมื้อนี้บ่ไปนี่ระวัง สินำฮอดเฮือนพุ่นแหละ
โหอีก
พูดแต่ว่าเราไปเอาตอนนี้
โอ้ได้เฮือน
โหอีกว่าแฟนเขาอยู่ไส
เพื่อนจะอยู่อันนั้นครัวตะพะนะ
สะพานซ้าย
อันเดียวกัน
เห็นหมวกเห็นหมวก
ไขประตูไว้เด้อตอนแรกเด้อ สิลักปีนเข้าไป
สิไปอัดให้บ่
ข้อยสิไปอัดประตูให้ ใครไว้แหน่ข้อยอยากไปอัดประตูเรือนให้เจ้า เอ้าตอนนี้ก็พากันอิ่มเบิดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
กินไหนบ่หลาย
เราก็คือสิพอเลยเนาะพอเลยเนาะสมาว่า
เอาว่าอีกนี่จะมาว่าอีก
สมาว่าพอแล้วเอาอีกบ่สมา
พอแล้ว
เอาอีกว่า
ว่า จะว่า
ตามันสิเพิ่นสิเมาอีกเนาะทุกคนเนาะ
ปวดอันนั้น
ปวดเนี่ย
ปวดต้นปวดตัวเลยเด้
ออกฮ้อนออกร้นเบิดหั้นนะ
ออกหอน
ลงแข้งลงขาแต่ว่าเมาครับ
ลอยกับปะจ๊ะ
แม่
นี่เนาะทุกคนหลายคนเหียกฮ้องมาพาสาวไก่สาวเมามาแหน่เพิ่นว่ามื้อนี้ก็จัดให้ตามคำขอเลยเนาะ
ขาลอย
คันอยากให้สาวไก่สาวเหมาเฮ็ดหยังอีกก็มิ่นมาเนาะ
แม่นคอมเมนต์มาหลายเนาะไผอยากให้เฮ็ดสาวสาวไก่สาวเมาเฮ็ดหยัง
อย่าบอกได้ว่าให้นางกินเหล้าซื่อๆ
บ่ว่าจะเป็น เต้นอันนั้นบ่สาวเมา
เนาะ
เต้นบัสโลบบ่ เต้นแบบโคโยตี้บ่ใส่บิกินี่บ่ ก็ได้เนาะ
บอสมามาเต้นแบบ แบบมันเลยอะ
แบบใด
เช่ามิวอันเดีย
แบบใดสาวมิว ฮะ
เป็นใหญ่เช่ามิว
โซมิวคนดัง
เออ
จะเห็นบ่ในคลิปใน TikTok
แล้วเต้นบ่
บ่แม่นอันนี้
เอาเนาะทุกคนเนาะบาสกุลอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ เดี๋ยวสิเบิดนี่
ต่อไปบ่าวเพิ่ง
มาให้บ่าวเผิงเนาะ
บ่าวเพิงเรา
อาบ
บ่าว
ยังดูแล
น้ำจน
เผิง
แพนเนาะ
ขาว
บ่าวเผิงก็แม่นไปก็ส่งซ่าเนาะยินว่าซ่าอาริตาขายดีแฮงพี่น้อง ก็คือ สั่งยอดสั่งเข้ามาถล่มทลายเลยนะบ่ได้พักได้ผ่อนเลยอากอยก็ได้แฟกเครื่องอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น เบิดคืนเพิ่นว่า
อืม
เมื่อคืนนี่ก็แฟกจน สองสาม โมง แฟกเครื่องบ่ได้เฮ็ดหยัง
เกม เกม
กวนบ่แม่นแฟกแล้วหั่น ยินเสียงอันนั้นนำเลยว้าวว้าวว้าวแต่เสียงเกม
บ่
เออ
เกมมันช่างมาล้างห้องเลยนี่วะ
จักเลย
อันนี้เว้าหยอกกันซื่อๆเด้อทุกคนบ่าวเผิงเพิ่นก็ช่วงนี้ก็แม่น ติด อันนั้นได้เนาะทุกคน ค่าเวียกค่างานอันใด เพราะว่าเพิ่นมาโปรโมตซ่าอยู่นี่เนาะอาริตาก็มาปากเซมาโปรโมตซ่าอยู่นี่ก็ถือว่าโอ้ ขายดีขึ้นขายดีขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะ มาไกลมา สิออกบทอันนั้นน่ะที่จะบอกกับข่อยว่าสิไปลอยกระทงข่อย เราต้องซ้อมก่อนไหนจนไหนว่าไปมันสิแบบว่า บ่ดึงขนาดสิเป็นแบบเขินๆอายๆกันน่ะมันต้องซ้อมก่อนมันจังสิดึง
ไป
นี่สิบอกวิธีนี่เนาะตอนนี้นี่จับมือกันก่อน จังซี่ไรต้องจับมือกันจังซี่นี่จับแน่นๆนั่นแหละจะมันสิรุดหั่นน่ะลงกันนะคันรุดมือนี่ นี่กระทงเนาะสมมุติว่านี่เป็นกระทงนี่ คือที่ล่ะ
ถือที่ไหน
ถือนำกันนี่นะเออย่างไว้สิ
ก็เพื่อสิย่างถือหยังก็ถือเป็น
สมมุติว่านี่เป็นน้ำเด้อนี่เด้อสมมุติว่าเป็นน้ำนี่ เออนั่งลงมานี่ ปล่อยเนาะเนี่ยอธิษฐานเหมือนกันมัน เด้อขอให้ข่อยกับสาวไก่ฮักกันไปดนๆเด้อสาธุเออปล่อยลงไปมันนี่เออ มันต้องแบบนี้
แค่นี้บ่
มันนี่ภาพปกติมันต้องจับมือกันนะจังซี่เออลุกขึ้นต้องจับมือกันสินะแล้วก็ต้องย่างไปนี่
ไปไสต่อ
มืออาที่มันนี่เนาะ
เออ
พูดแล้วหาเมื่อนอนพูดแล้ว โอ้แม่เนาะบ่หยอกหยอก อันนี้มันถือว่าอันนั้นเนาะทุกคนซ้อมลอยกระทงซื่อเด้อ
ซ้อมซ้อม
บางทีหอนมือเราก็บ่ไปแล้วเฮาดอกเนาะสาวไก่แล้วน่าจะมีครูบ่จัก
บ่มีดอกแล้วขอพาไป
โอเค
เจ้าครับไอ้เบา
แต่ว่าเราสัญญากับข่อยเนาะ
สัญญากันเด้ก็ไปนำเจ้า
จะจื้อบ่
แต่ว่าเราสัญญากับข่อยได้ก่อเกี่ยวก้อยกันนะ
จะจื้อบ่
ถ้าว่าเราบ่ไปนี่แม่น
ว่าจะสิเอาไอ้ห้ำหน่อยมาอันนี้ เราเอาข่อยอ่ะ
เออ จะก็ไปลอยกับหำหน่อยบัดหน้าเด้อ
เฮ้ยยังมาเฮ้อ
เอ้า คน
โอ้ย
เอาไป
ตอนฮับเบาเพิงอากอยเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้มาเนาะมาแต่ส่ง
บ่ <laughs> บ่เฮินน่ะดิ
<laughs>
เออเด้
สำหรับเบาเฮินเนาะบ่เบาหลายเอ้ายัด
กินก่อนนี่ตับ
อย่าฝ่าอย่าฝ่าก่อนเลย
สบายดีสบายดีเพิ่งอาก้อยเด้อ
อย่าฝ่า
อย่าฟ้าวหลังคอกันติ
คุ้ม คุ้มคุ้มตา
อืม
ล้างข้อกันเลยเว้ย
คอยไปโดนอะไร
อ่าคุมตาสับอากอยใส่อริตาตีไว้จ้ะ บ่
กูสั่งสอนเพิ่นกินเห็นเลย
คือจะได้
เอากูค้างไว้เลยเนี่ย
โอ้ไล่ว่าโตมาเลยเนี่ย
โอ้ย
ยังขูดล่มให้เขา มึงตีเขาเหรอ
เขา เออกูชวนเขามาเดียวนี่เขาชวนกูเบิ้งนี่เบิ้งนี่ กูเห็นเพิ่นอายายบ่เด้อถ้าเบิ้งเด้อหน้าเขาเด้อจ้ะเนาะ หน้ากูยังสำนีหน้าเขาสิซำได้วะ เออ
เฮ้ยบ่าเหิน
เอาเด้อ
เพิ่นเมาเด้อเพิ่นเมาเด้อ
ไอ้ที่อยู่ในสนามแดงกันมามากินน้ำกัน
ว้ายใช่ไหมติยานใช่ไหม
บ่มีดอกเพิ่นไปอยู่ที่ป่าหมดแล้ว
อืม เออ ไปยังจะกินเหล้าตรงไหนยื้อวะ
ปอ
ข่อยบ่ยื้อ
คุ้มตาแต่จะเป็นงามเนาะตาเนาะ
ไปกินเบียร์คือบ่ยื้อ
อันนี้มันมึนหมดเลยเด่น
มึนวะ
มึนเออ
เจ็บอยู่วะมือเอามือสู้นี่เจ็บวะ
เจ็บเนี่ย เจ็บนี่ ตั้มมันนี่กู้นี่
ใครอยู่แต่บุตาบ่เป็นยังเนาะ
มือนั้นมันมิ่งเลย มิ่งแห้ง กูบ่อยากนอนกูบ่อยากแอคติ้งมันให้จุโถแล้วกูก็เสียใจ
แต่ยาในนี้ ฟ้าเป็นแต่ยาในนี้เบิ่งอะไรพี่น้อง ไก่ขยานไก่ ขยานในนี้เพิ่นเบิ่งอะเป็นแต่ยา
เขาหันสิยานมึงฮะ
โอ้ ลืม <laughs> ลืมตัวเลย
ไป
อืม
ปิดทั่วแล้วเออ
เอาละทุกคนเนาะกอยก็มามาที่ทรงซ่าเว้ย
อืม
จัดทรงมานี่จักเท่าไหร่จักร้อยมานี่
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยซองป้าขายดีแห้งเนาะ
ว่าแพ้แล้วเนี่ย ว่าแพ้แล้วเนี่ย
แท้บ่ ไป
ห้าร้อยนี่จะไปลอง
มาเลยที่ไปส่งกิน เดี๋ยวบ่ทันไป
อาบน้ำหากันแล้ว
เห็นแต่ว่า
กำลังจะออกไป
เตรียมเครื่องใส่รถไว้เลยเนาะ
ห้าร้อยซองสั่งส่งไปไทยอีกได้
ส่งไปไทยอีกวะฮะห้าร้อยซองเลย
อืม อืม
ป้าขายดีแห้งเนาะพี่น้อง
เขาขายเบิดเลย เขาอยากได้เติมอีกได้ผลิตนำบ่ทันได้
อ้าว
โอ้
อีหลี
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเลย
โกอินเตอร์เนาะ
กูกินลงก็ลงอลีเลย ลงจนกิ่ว
บอดีมันสิกินด้วยกันเนาะทุกคนแต่ว่ายังกินยาอันนั้นอยู่ปัวกดมันบ่อยากให้มันต่ำกัน เอาบริษัทนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ได้เนาะของแบรนด์
มึงเป็นฤทธิ์สีดวงบ่
<laughs> มึงโง่ยังว่ากระทำกู มึงก็บอกเนาะผู้สาวไก่แล้วสิยานนะ
เปิดเบิ่งหน่อยเด้อ
สาวไก่เราบ่ยานเนาะเพราะเราก็เป็นคือกัน
เป็นฤทธิ์สีดวง
เป็นคนที่น่าฮัก
ไก่เจ้าอะไรเมา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเตือ
เมา
เจ้าบ่น่าหักซะบ่
สมาเราก็น่าฮัก
มันก็บ่หักสาวเมา
คอยก็ยังหาครูไม่ให้เราอยู่เนาะทุกคนเนาะมาประกบมาเนาะ
สักคนเด้
เออ รอบหน้าเอานั่น
พี่น้องกันเด้อเด้
น้อยว่าหน้า
อ่าพี่น้องกัน
เออพี่น้อง
ห้ามหน่อยห้ามหน่อย
เนาะมือหน้าห้าสิไปหาหน่อยวันหน้าเนาะสิพาสาวเมาเราไปหาเพิ่นพี่น้อง พี่น้องแบบว่า บอลความหน่อยวันหน้าจมอยู่เนาะว่า
อยากมีผู้สาว
พาผู้สาวมาดีน้ำแหน่ไปหาเพิ่นบางมื้อน่ะเนาะเพิ่นว่า ก็เลยว่าเสียใจเนาะก็เลยคิดออกให้ทุกคน
เออ
คือเฮาสิพาสาวเมาเนาะจะเห็นอยู่บ่เนาะในคลิปฮะ
ข้อยก็อยากไปหาเลาคือกัน ข้อยเห็น เห็นข้อยเห็นไอ้
เห็นแต่ศพบ่
เห็น <laughs> เห็นไอ้วิกไงเราไปถ่ายตอนนั้น
เออ
ว่าว่าอยากไปเด้
ลวนลามแล้ว
เดือนรับเอาเลยเนาะ
อืม
ทำหน่อยวันหน้าแฮงบ่ได้พอผู้สาวหล่นเนาะจะเป็นจังไดเนาะ ตะบาแตกบ่จังเนาะไปเนาะ เป็นบ้าไปเลยบ่จังผู้ยันว่าปลาเปื่อยยางไปเลยบ่จังทำหน่อย โอ้ยขออีแม่เอ
เออ้
ยสิบ่จังเนาะเอ้ยเบิ่งสิน้อง
ขอบคุณพระเจ้า
อันนี้มันเกิน
อ่ะ เอา คนบ่ได้พอผู้สาวหล่นเนาะ
บ่ต้อง ลองนี่
คือข่อยนี่บ่ได้พอปีนึงนี่เป็นจังซี่เลยนี่
เจ้าอันพ่อทุกมือ
เป็นจังซี่เลยไก่เอ้ยเออขอซะไอ้ขอขอซะ
เจ้าอันพ่อทุกมือ เอา
พอแหละมึงจะคอลายปิดคลิป ไปคอกันอยู่หลังบ้าน หลังกล้อง
เอาเนาะพี่น้องเนาะ กะ
โอ้ธนาคารพอกูได้
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนกะหึ
เฮ้ย ธนาคารพอกูได้
ธนาคารหยัง
เด้ เอ ที บี
ไปว่าจะได้ เอ ที บี
จัก
ธนาคาร
ไทยดวงมาล่าบ่
ตัวที่หากไทยดวงมาล่าฮะ
เออตัว บี เลย
ตัวบี้นี่เบิ่งนี่เบิ่ง กูขึ้นก่อนเว้ย
บิ๊กใหญ่บ่
โอ้วุ่นชวนก็พอกูอีกมัน
เออ
โอ้ตายคาโตเอสได้ซะ
ตัว เอส เจ้าซีเด้ซี
โอ้โห ลมจมธนาคารกู
เอาเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอันเชิญผู้สาวมากินข้าวนำสาวไก่สาวเมามาดินำก็เลยจัดซอยจุให้เพิ่นนี่แหละ
เออไอ้ผู้ชายอยากกินซอยจุอะไรแล้วเนาะ
อาดิตากับไข่เนาะมาสิชวนมานั่งกินนำกันเนี่ยเพิ่นไข่
ดีแล้วอาบน้ำเลย
บ่สบาย
อาบน้ำเลย
อาดิตาบ่
กูดูแลเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยกูไม่ได้นอน
เนาะ
ไม่ได้นอนเนี่ยกูขับไปจอบอยู่
โอ้ พี่ดึกเนาะ อ่าเฮ้ย กูก็เสียหูบเศร้าไก่ขึ้นด้วยกันกูเว้ย
มันก็อย่างนี้เนี่ยเนาะนะมันมัน
จะส่งหูมาให้กูได้ไกลเด้อเดี๋ยวขึ้นเด้อเห็นบ่
นี่บ่แต่ว่าไอ้เพิ่งไอ้เราอยากเมื่อบานหั่นบ่
หูบนี่แหละเห็นกำลังส่งหูบนี่มาให้ปู
มึงจูดกูอะไร
๊ จูได้ทั้งความจริง
สัตว์
มันบอก
อ่ะมึงเห็นหูบนี่แต่มึงมึงอัปเดตโปรไฟล์มึงจังซี่เนี่ย มึงก็เตรียมติดจักเก็บเครื่องสิเมื่อบานก่อนเพราะว่า
มึงเว่าเอาอันนี้ อืม
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้เด้อสิ ก็ว่านี่แหละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการในคลิปต่อๆไปเนาะ
สิไปคาคองแล้วบ่เว้ยคำเลย
ก็เบิ่งโฆษณาอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ Bao Deam เด้อ อี พี หน้าบางทีเราสิพาสาวเหมาไปหาบ่าวหำน้อยบ้านนาเนาะน้องชายบิ๊กใหญ่
ไปบ่
ไป
ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ
พวกเจ้ามาแตะบานตอนไหน
บางทีปิ๊งกันก็มีบ่จักสาวเหมาก็โสดบ่าวหำน้อยก็โสด
ไปให้เราตาม
สีเออดิมเพิ่นว่าอยากกินตำบักหุ่งบ่คำหน่อย
อ๋อ
แม่น้อยจะกินตำบักหุ่งฝีมือบ่าวหำน้อยโอเคจัดไปเนาะ อี พี หน้าทุกคนเจอกันบ๊ายบาย